สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับสตาร์อีกแล้วนะคะ ที่ Inside YouTube นะคะ วันนี้จะมาตอบคำถามนะคะ <laughs> ว่าจริงๆมันเป็น common มากๆนะคะคำถามที่เป็น common question มากเลยนะคะ ที่ถามว่า วิธีการทำ YouTube ให้ช่องผ่านไว แล้วก็รับรายได้ได้ไวนะคะ ก็คือทำคลิปสม่ำเสมอ ลงคลิปสม่ำเสมอ ลงวันละคลิปก็ได้ หรือว่าสัปดาห์ละ สาม หรือว่า สี่ คลิปแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ลงในแนวเดียวไปเลยนะคะ วิธีการหา inspiration หรือว่าแรงบันดาลใจนะคะ ก็ไปดูช่องที่เราชอบ แล้วก็แนวคลิปที่เราจะทำนะคะ แล้วก็ดูว่าเขาเขียนหัวข้อว่ายังไง แล้วก็ที่สำคัญอย่าไปลืมดูในช่อง description ในช่องคำอธิบายว่าเขาเขียนว่ายังไงด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ไปเช็คในช่องแท็กของเขาว่าเขาใส่แท็กแบบไหนนะคะ เราทำตามแบบนี้ได้เลย เทคนิคเคล็ดลับง่ายๆในการทำช่องให้ผ่านไวนะคะ ก็คือใช้ keyword ที่เขาใช้กันนะคะ แล้วก็ทำคลิปแนวเดียวกับสิ่งที่เราจะทำแนวเดียวกับช่องตัวอย่างที่เราจะทำแบบนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาษาอะไรก็ตามนะคะ แต่เป็นช่องที่เป็นแนวเดียวกันที่เราจะทำนะคะ อันเนี้ยมันก็จะผ่านไวนะคะ ช่องล่าสุดที่ทำมาจริงๆมันมีมีช่องหนึ่งที่ทำไป อันนั้นเป็นช่องกระแสหนึ่งเดือนผ่านนะคะ เดี๋ยวจะเอาช่องมาขึ้นไว้ให้ตรงนี้นะคะ แฟนคลับดูดูแอนแฟนคลับนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ตรงนี้นะคะ ช่องของพี่สาวสตาร์นะคะ เขาก็จะทำผ่านในหนึ่งเดือน แล้วอีกช่องหนึ่งผ่านในสี่เดือน เพราะว่าเป็นคลิปความรู้นะคะ ก็จะไม่ได้อยู่ในกระแส แต่ว่าเรามีแนวทางแล้วก็มีกลุ่มเป้าหมาย มีกลุ่มคนดูที่ ที่ ตรงนะคะ แล้วเราก็ไม่เขวไปไม่ไลฟ์สไตล์ไม่ฉับฉายนะคะ อันนี้ก็จะใช้เวลาประมาณสี่เดือนนะคะ แต่ว่าถ้าคุณทำคลิปแนวกระแสมันก็จะผ่านไว แต่มันก็จะมีความเสี่ยงว่า มันผ่านพอพอครบชั่วโมงแล้ว YouTube จะพิจารณาให้ผ่านหรือเปล่า เพราะว่าอย่าลืมว่าคลิปในกระแสคนทำเยอะ แล้วก็ระบบอาจจะจับเป็นคลิปซ้ำได้นะคะ เราก็ถ้าเกิดสมมติว่าเราทำคลิปเองทั้งหมด แล้วก็มีข้อโต้แย้งว่า เราทำเองทั้งหมดนะคะ เราก็สามารถที่จะยื่นโต้แย้งได้ แล้วก็ผ่านมา แต่ข้อเสียของทำคลิปกระแสคือ เราต้องตามกระแสอยู่ตลอด เวลาที่กระแสนั้นหมด คือตัวยอดติดตาม หรือว่าตัวยอดวิวนะคะ มันก็จะซาแล้วมันไม่เป็น green content เราก็จะสามารถสร้างรายได้ค่อนข้างที่จะช้าหลังจากที่กระแสมันหมดไปนั่นเองนะคะ นี่ก็คือวิธีการง่ายๆ บางคนทำสองเดือนก็ผ่านแล้วมันแล้วแต่ว่าแนวทางการทำช่องและความขยันของคุณนะคะว่า คุณอยากทำคลิปแบบไหน แล้วก็มีช่องตัวอย่าง มีช่องไอดอล เรียกว่าช่องไอดอลเนาะ อันเนี้ยไปหาให้เจอก่อนนะคะ แล้ว ถ้าเกิดว่าคุณเจอแล้วว่าช่องไอดอลของคุณแบบแบบนี้คุณก็สามารถที่จะดูตัวอย่างมาสักสิบคลิป แล้วก็ recreate หรือว่าลองทำดูในแบบที่เป็นของเรานะคะ แบบนี้ก็จะผ่านไวเช่นเดียวกันนะคะ วิธีการหา keyword นะคะ เข้าไปใน Keyword Tool นะคะ หรือว่า keyword ที่ใช้ หรือว่า tag ที่ใช้นะคะ เข้าไปใน vidIQ นะคะ หรือว่า TubeBuddy นะคะ อันนี้เป็นระบบ plug-in สามารถดาวน์โหลดได้จากคอมพิวเตอร์นะคะ แล้วก็ plug in กับคอมพิวเตอร์ดาวน์โหลดแล้ว install ไว้ในคอมพิวเตอร์ เราก็สามารถเช็คได้ว่าช่องที่เราชอบหรือว่าช่องไอดอลของเรานะคะ เขาใส่ key tag อะไร ใส่ keyword ใส่วลีอะไร วลีเด็ดๆแบบไหนที่คนค้นกันนะคะ อย่าลืมว่า YouTube เป็นระบบค้นหานั่นเองนะคะ YouTube เป็นระบบค้นหาในรูปแบบของวิดีโอ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็จะต้องหาคำที่คนค้นหา แล้วก็เจอนะคะ อันเนี้ยก็มาใส่ในวิดีโอของเรา คนก็ค้นหาจะได้เจอวิดีโอของเรานั่นเองนะคะ วันนี้นะคะสตาร์ก็เอาเทคนิคมาบอกแค่นี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าเนาะที่ Inside YouTube มาบอกเรื่องราวสูตรการทำ YouTube สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ YouTube Formula สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ไปแล้ว <laughs> บ๊ายบาย แล้วเจอกันค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะคะ แล้วเจอกันเดี๋ยวจะมาให้ความรู้อีกนะคะ ถ้าเกิด Star รู้อะไรใหม่ๆมาเกี่ยวกับกฎ YouTube นะคะ Star ก็จะเอามาแชร์นะคะ วันนี้ก็ไปแล้ว บาย